โอเคครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการใช้บอร์ด ESP แปดสองหกหก ก็คือบอร์ดนี้นะครับ เราจะใช้บอร์ดนี้ในการขุดเหรียญ duino coin นะครับ เหรียญ duino coin ก็คือเหรียญคริปโตเคอเรนซีเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เอามาแนะนำครั้งนี้ก็คือว่ามันเป็นการขุดเหรียญ duino coin ที่ราคาประหยัดนะครับ ราคาแค่หลักร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะขุดเหรียญได้แล้ว นะครับ ในการขุดเหรียญ duino coin นะครับ เราก็ต้องไปอันดับแรกเราก็ต้องไป register ในเว็บ wallet เขาก่อนนะครับ การ register เนี่ยก็คือ ส่วนนี้นะครับไป create new wallet เนี่ย การ create new wallet ก็กรอกรายละเอียดนะครับของเราแล้วก็กดบันทึกไป เสร็จแล้วเราก็ ล็อกอินเข้ามา อันนี้ผมอันนี้ผมล็อกอินเข้ามาแล้ว คือในส่วนของผม นะครับของผมก็ชื่อชื่อนี้นะครับ พอเรา สมัคร register เป็นในเว็บ wallet ของ duino coin แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องไปดาวน์โหลด ตัว ตัวโค้ดนะครับ ตัวโค้ดที่ duino coin จะจะเชื่อมกับ จะจะเชื่อมกับตัว ESP แปดสองหกหก นะครับ ตัวที่เราจะดาวน์โหลดก็คืออยู่ในนี้นะครับ อยู่ใน last last release เนี่ยครับ คือดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ duino coin สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ดจุดสาม เนี่ยนะครับ พอดาวน์โหลดมาแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้ว ก็คือตัวนี้ ดาวน์โหลดมาแล้วแตกซิปออกนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ที่ เราจะทำการ config ตัวนี้แล้วก็ส่งคำสั่งเข้าไปที่บอร์ด ESP แปดสองหกหก นะครับ โอเค พอเรา โหลดมาแล้วนะครับสำหรับอันนี้เครื่องสำหรับเครื่องใครที่ยังไม่มี Arduino IDE นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมาก่อนแล้วก็ติดตั้งนะครับ ก็ดาวน์โหลดจากลิงก์นี้นะครับอ่าผมเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปนะครับคือลิงก์นี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดมานะครับ ตัวดาวน์โหลดก็คือตัวตัวบนนะครับ เลือกตัวบนนะครับ ดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ ก็มาติดตั้งปกตินะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เป็น exe นะครับ เป็น exe ตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ exe ตัวนี้ดาวน์โหลดมาปุ๊บก็ติดตั้งเล็กๆปกติ เสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ไปเปิดไฟล์เมื่อกี้มา ก็คือไฟล์ ESP แปดสองหกหก มาปุ๊บเรียบร้อยใช่ไหมครับ เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ย เราก็ตั้งค่าต่างๆนะครับ ตั้งค่าก็ตั้งค่าส่วนที่หลักๆเนี่ยเขาก็บอกว่าตั้งค่าในส่วนนี้นะครับ เราไปดูในส่วนที่เป็น get start แล้วก็มาดูที่ ESP แปดสองหกหก นะครับ สิ่งที่เราจะตั้งตั้งก็คือแค่นี้นะครับ มี S S I D Wi-Fi Password Username แล้วก็ชื่อดิเท่านี้เองนะครับ แล้วก็ตั้งตั้งให้ตรงเป็น ชื่อ Wi-Fi ของเรา Password อะไร แล้วก็ Username ก็คือตัวนี้นะครับ พิมพ์ให้ถูกนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ นะครับ โอเค คือตัวนี้ พอเราปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปทำการ โหลดไฟล์นี้เข้าไปนะครับ ขั้นตอนก็คือเราก็ต้องเสียบสายนี้เข้าไป เดี๋ยวนะครับ เราก็ต้องต่อสายตัว อี เอส พี แปดสองหกหก เนี่ยเข้ากับ พี ซี ของเรานะครับ พอต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาดูในส่วนที่เป็น tool ตัวนี้ ว่า อี เอส พี แปดสองหกหก เรามีหรือยังนะครับ เราดูยัง สังเกตว่ายังไม่มี ถ้าไม่มีเราก็ต้องไป โหลดไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นมา ไป add library มันขึ้นมานะครับ การ add ก็คือไปที่ reference นะครับ อ่า ตอนนี้ผมวางมาแล้วนะครับ add reference เรียบร้อย ชึบ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ยัง มันก็ยังไม่เจอนะครับ มันก็ยังไม่เจอ นะครับ เราก็มา manage มันอีกทีหนึ่งก็คือมาที่ตัวนี้ แล้วก็มาที่ manage พิมพ์หาครับตัวนี้ อันนี้นะนี่พิมพ์หา e e s p แปดสองหกหก อ่า อ่า ตัวนี้เราก็ install เลย อี พี แปดสองหกหก install เลย รอจนกว่าที่จะเสร็จนะครับ โอเค ระหว่างรอเนี่ยเราอาจจะไปดูในส่วนที่เป็นของผมก็ได้ครับ ตอนนี้ อันนี้ผมก็ ขุดมาแล้ว ระดับหนึ่งก็คือประมาณ เจ็ด วันนะครับ เจ็ด วันก็ได้ สิบแปด เหรียญ สิบแปด เหรียญนะก็เดี๋ยวตอนไป Exchange ตอนไป โยกไปที่ Bitkub เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนนั้นเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึง แต่อย่างนี้คือหลักการคือเราก็ขุดมาเรื่อยๆ ขุดเก็บไว้ ระหว่างที่เราทำงานไปด้วยเราก็ขุดเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นหลักการหนึ่งที่ เรียกว่าเอามาช่วยในการ เก็บเงินได้อีกแบบหนึ่งนะครับ อนาคตไม่แน่นะครับ ก็ คริปโตเคอเรนซีอาจจะไปแทนเงินเราจริงๆก็ได้ครับ ไม่แน่นอน อันนี้เราอาจจะ ขุดไว้นะครับ ขุดแล้วก็เก็บเป็นเหรียญบิตคอยน์ไว้นะครับ ไม่แน่อาจจะไม่ขุด อาจจะไม่ย้ายไปที่บิตคอยน์ก็ได้ อนาคต เหรียญ Arduino นี่อาจจะ มาแรง ก็ ก็ไม่มีใครรู้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่จนกว่าจะเสร็จนะครับ นะครับ เราก็สามารถไปเลือกซื้อได้นะครับ ตรงนี้จากเว็บของเรานะครับ รายละเอียดที่จะได้ก็คือตัวบอร์ด แล้วก็ตัวสายที่เชื่อมกับตัวนี้ที่เหมือนผมให้มาตัวนี้นะครับ อี พี แปดสองหกหก นะครับ ก็เชื่อมต่อกับสาย Micro ยู เอส บี ปกตินะครับ ก็คือสายตัวนี้สาย Micro ยู เอส บี โอเค เรามาดูนิดนึง โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรามาดูครับว่ามันโผล่มาหรือยัง อ่า โผล่มาแล้วนะครับ เราก็เลือกตัว บอร์ดของเรา แล้วก็เลือก ตัวนี้นะครับ อ่า เลือกบอร์ดแล้วเสร็จเลือก เลือกตัวนี้นะครับ อ่า เอ็ม ซี ยู ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เราเลือก แล้วเลือกเสร็จแล้วก็ มากำหนดพอร์ตนะครับ พอร์ตนี่ของผมน่าจะเป็นพอร์ตสิบนะครับ อ่าอันนี้ผมจะไม่โหลดเข้าไปนะ เพราะว่า ผมโหลดเข้าไปแล้วแล้วก็พอร์ตของผมมันจะเยอะนะครับ จะอธิบายเฉยๆว่า เราต้องกรอกตรงนี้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 นะครับ เสร็จแล้วก็ อัปโหลดตรงนี้นะครับ ถ้าเราเสร็จเสร็จอัปโหลดเสร็จก็ ไฟมันก็จะขึ้นนี่ครับ นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่ามันมันเหมือนกับมันก็จะเกิดการที่ไฟขึ้นเนี่ยอ่ะมันก็จะขึ้นนะครับ ก็คือถ้ามันขุดได้นะครับ โอเค ถ้าเราอัปโหลดเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะมาดูในตัว miner ของเราได้นะครับ ก็คือในในบอร์ดเนี่ย ใน dashboard ตรงนี้ ว่า miner ของเราทำงานหรือยังนะครับ อันนี้ก็คือของผมมันก็ทำงานปกตินะครับ โอเคครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ตรงนี้ใน เว็บนี้นะครับ ส่วนถ้ามันไม่มี driver อะไรพวกนี้เราอาจจะลง driver เพิ่มก็ได้ อันนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรา มาคุยหลังไมค์อีกทีกันก็ได้ครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำ วิธีการขุดเหรียญ duino coin จากบอร์ด E S P แปดสองหก นะครับ โอเคครับ